เพราะเป็นศิลปินที่สร้างผลงานคุณภาพมาอย่างยาวนานนะคะ ก็เลยทำให้ทางเวทีรางวัลสำหรับคนบันเทิงแอฟริกันอเมริกัน BET Awards เตรียมมอบรางวัลให้กับ 4 ศิลปินคุณภาพค่ะ อย่างดีว่าตัวแม่คนนี้ค่ะ มารายแครีแรปเปอร์ตัวพ่อค่ะ Snoop Dogg นักร้องนักแสดงดีกรีรางวัลออสการ์เจมี่ฟ็อกซ์แล้วก็นักดนตรีชื่อดังเคิร์กแฟรงคลินนะคะ โดยรางวัลที่พวกเขาจะได้รับก็คือ Ultimate Icon Awards ซึ่งพิจารณามาจากการมีผลงานที่น่ายกย่อง ทั้งยังเป็นผู้บุกเบิกด้านดนตรีบันเทิง แล้วก็สนับสนุนอุตสาหกรรมบันเทิงของคนแอฟริกันอเมริกันตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาค่ะ
Definitely ladies' night at the BET Awards, as the
ต้องบอกว่า BET Awards จัดใหญ่ด้วยการเตรียมมอบรางวัลให้กับ 4 ตำนานของวงการบันเทิง ก็เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองครบรอบ 25 ปีของเวทีรางวัลนี้ล่ะ
Like us and reminding everyone the BET Awards are about
ค่ะ ซึ่งผู้ที่ เคยได้รับรางวัล Ultimate Icon Awards จาก BET Awards ไปก่อนหน้านี้ก็อย่างเช่น Janet Jackson เมื่อปี
Video of the Year winner Victoria Monet put it on her mama before being joined by Kaytranada and rocking an MJ look, then getting completely wet during All Right.
2015 ค่ะ แล้วก็ Tyler Perry ในปี 2019 สำหรับ ผู้ที่มีรายชื่อเข้าชิง รางวัล BET Awards ในปีนี้มากที่สุดคุณผู้ชมก็คือแรปเปอร์ชื่อดังค่ะ เคนดริก ลามา โดยชื่อของเขามีชื่อเข้าชิงมากถึง 10 สาขารางวัลด้วยกันค่ะ
While Sexyy Red made her bid to run for president, Tyla performed with Gunna after taking home Best International Act.
ส่วน ใครจะคว้ารางวัล อะไรไปครองบ้าง เตรียม ลุ้นกันได้ในวันที่ 9 มิถุนายนนี้นะคะ
Our favorite black country singers took the stage as we heard from Tanner.